ทักทายวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้เรามาดูอะไรกัน เรามาทานน้ำผึ้งตอนเช้ากันค่ะ ทานน้ำผึ้งหวานๆชื่นใจฉ่ำๆเลยนะคะโอ้โหน่าทานไหมคะเพื่อนๆ บอกเลยว่าน่าทานมากเลย ดูดิทั้งน่าทานและสดชื่นและสดใสมากๆค่ะ เราไม่ใช่ว่าเราทานน้ำผึ้งอย่างเดียวนะคะ เรามีกาแฟแก้วโปรดของเราด้วยค่ะ เราทานน้ำผึ้งคู่กับกาแฟ นี่ไงกาแฟของเราค่ะเพื่อนๆ นี่ไงกาแฟของเราสดชื่นค่ะ ไอ้ที่เราน้ำผึ้งเราก็หยดลงเข้าไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าหวานชื่นใจมากๆเลย แล้วก็นั่งทานอยู่หน้าบ้านเนาะ ดูสิ ได้ทั้งความอร่อย ได้ทั้งความสดชื่น ได้ทั้งคอนเทนต์ บอกแล้วว่าคอนเทนต์อยู่รอบตัวเรา อะไรอะไรที่อยู่รอบตัวเราก็สามารถเป็นคอนเทนต์ได้นะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขมากๆนะคะ วันจันทร์ วันจันทร์ก็จะตื่นสายหน่อย แต่ถ้าวันหยุดก็จะตื่นแต่ตี 5เลยจ้า อันนี้เราก็นั่งจิบกาแฟเบาๆตอนเช้าค่ะ แต่ตอนนี้ก็มาทำงานแล้วนะคะ คลิปนี้ถ่ายตอนวันเสาร์อาทิตย์เนาะ แต่เพิ่งมาลงวันจันทร์ค่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์มีคลิปลงอยู่ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า